เจ้าตัวเล็กใจใหญ่ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรัม ผ้าเบรกคาร์บอน เอช ที มีลูกปืนรองรับทุกจุด เสาตัวนี้เป็นโลหะอลลอยเลยนะครับ เฟืองก็เป็นโลหะอลลอยนะครับ ผมได้คัดรอกหยดน้ำ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรัม ในราคาหลักร้อย ผ้าเบรกคาร์บอน เอช ที ระบบของเบรกเทียบเท่ากับรอกแบรนด์ดังๆได้เลย อัตราทด หกจุดห้า เล่นได้ทั้งปลาช่อนปลากระพงกระสูบและชะโด ระบบรับแรงอัดปลา มีลูกปืนรองรับทุกจุด เวลาอัดปลาจะลื่นและ smooth มากครับ ด้วยความที่รอกมีน้ำหนักเบามากๆ ไปใช้ตีเหยื่อปลอม ตีได้เป็นร้อยๆไม้ ลูกค้าจะไม่รู้สึกเมื่อยมือหรือหนักมือเลยครับครับมาดูรอกตัวนี้นะครับ ภายนอกของรอกหยดน้ำแบรนด์ FishKing นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นสีดำจะมีเกล็ดบอลอยู่ข้างในเวลาโดนแดดนะฮะจะสวยงามมาก spool นะครับ ซึ่งเป็น spool V จะมีด้วยกัน สาม สีตัดด้วยสีม่วง สีทอง และก็สีฟ้า ฝาปรับหน่วงก็เช่นกัน โดยรูปลักษณ์อ่ะมันจะค่อนข้างเล็ก เพราะด้วยความเล็กของมันน้ำหนักมันถึงเบา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรัม สาย พี อี ก็อาจจะต้องใช้เส้นเล็กลง ดังนั้นถ้าผมจะแนะนำสาย พี อี ที่ใช้ตกปลาช่อนปลากระพงก็จะอยู่ประมาณ พี อี หนึ่ง พี อี สอง เนี่ยจะค่อนข้างดีมาก แต่ตัวเนี้ยควรจะเลือกสาย พี อี เป็นสาย พี อี ถัก สิบสอง ของแบรนด์ FishKing ถ้าสาย พี อี หนึ่ง แบรนด์ FishKing เนี่ยแรงดึงมันถึง ยี่สิบ ปอนด์ เส้นมันจะเล็กใส่ได้ร้อยเมตรเต็มพอดีเลยนะครับ พี อี หนึ่ง แต่แรงดึงเยอะมาก ซึ่งตัวเนี้ยผมได้ไป test มาแล้ว ผมอัดปลา ยี่สิบกิโลสบายๆ ถ้าเป็นปลาช่อนปลากระพงทั่วไปหรือชะโด ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าสาย พี อี จะรับไม่ได้ หรือรอกจะรับไม่ได้ โอเคเลยนะครับ ค่อนข้างดีมากครับเดี๋ยวเรามาดูการผ่ารอกตัวนี้ว่าข้างในดียังไงนะครับ สุดยอดยอดเยี่ยมขนาดไหนครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมการผ่ารอก FishKing FK ร้อย ตัวนี้กันเลยนะครับ น้ำหนักเบามากครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรัม ถือว่าเบาที่สุดในราคาหลักร้อยเองนะครับ ระบบกดเบรกเหมือนรอกแบรนด์ดังๆ ราคาหลายๆพันนะครับ จะใช้ระบบแบบนี้ ตัวนี้เป็นคลิกเสียงเพื่อป้องกันการคายของเบรก ข้างในจะมีลูกปืนนะครับ ตัวนี้ฝาปรับหน่วง ตัวยึดฝาปรับหน่วงเป็นโลหะอลลอยเลยนะครับ ตัวยึด body รอกจะเป็นพลาสติกเกรดดีผสมกาไฟนะครับ เพื่อเน้นให้เบานะครับ ตัวฝาปรับหน่วงด้านนี้นะครับ ปรับได้ถึง สิบ ระดับเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีโลโก้แบรนด์ FishKing อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ฝา ด้านข้างปรับหน่วงจะมีน็อตยาวจากด้านห้องเครื่องยึดมาเลยนะครับ ตัวนี้ยึดยาวมาเลยนะครับ ตัวนี้เวลากด free spool ฝาปรับหน่วงอ่ามันค่อนข้างแน่นนะครับ เราก็คลายเพื่อให้คอน้อยที่สุดได้ระดับคุณดูความลื่นนะครับ ของรอกตัวนี้ ว่ามันลื่นแค่ไหนเห็นไหมครับ เออสิ่งที่ผมใส่ลงไปในรอกตัวนี้คือลูกปืนเกรดดีมากนะครับไม่มีคอนเลยนะครับตัวนี้คุณดูความลื่น ค่อนข้างลื่นมากครับเดี๋ยวผมยกห้องเครื่องให้ดู นี่นะครับเป็นลูกปืนอยู่ที่เสาขาหมุนประกอบด้วยลูกปืนทางเดียวแล้วก็ตัวยึดลูกปืนทางเดียวล็อกเข้าไปอยู่ที่การกดเบรกเวลาอัดเบรกเนี่ยจะเนียนไม่มีสะดุดเลยนะครับเสาตัวนี้เป็นโลหะอัลลอยเลยนะครับเฟืองก็เป็นโลหะอัลลอยนะครับเนี่ยเฟืองตัวนี้เป็นโลหะอัลลอยตัวนี้ก็จะเป็น เอช ที หนึ่งร้อยนะครับผ้าเบรกนี่ครับเดี๋ยวแงะมาให้ดูผ้าเบรกก็จะเป็น เอช ที ตัวกดเบรกเนี่ยฮะจานเบรกก็เป็นโลหะอัลลอยเลยนะครับตัวนี้นี่คือเฟืองนะครับเป็นเฟืองทองเหลืองมีสปริงนะครับเขาเรียก pinion gear จะเป็นทองเหลืองจะถอดเสาให้ดูนะครับเสาที่เป็นอัลลอยเนี่ยธรรมดาเป็นบูทตัวเนี้ยผมให้ใส่เป็นลูกปืนเลยใต้เสา ส่วนใหญ่รอกทั่วไปจะเป็นบูทผมใส่เป็นลูกปืนเพื่อรับแรงเวลาหมุนเนี่ยจะได้เนียนได้ smooth มาก รับงานหนักได้เลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดยกภายในกันนะครับใต้ตัวยึดที่ล็อกกับ pinion gear จะมีลูกปืนรับเลยนะครับตัวนี้เวลาถอด spool ด้านข้างเนี้ยบิดขึ้นแล้วก็ดึงจะมีปรับหน่วงแม่เหล็กอยู่ด้านนี้นะครับผมถอดให้ดูเลยนะครับ spool เจาะรูเป็นทรง วี นะครับตรงนี้ spool เป็นทรง วี เจาะรูนะครับฝาปิดตัวเขาไฟตรงตัวเกียร์สายเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแต่ตัวเนี้ยผมใส่เป็นอลูมิเนียมกลึงเลยนะครับอันเนี้ยคือจุดสำคัญของตัวหนอนที่สำหรับเกี่ยสายจะ smooth จะลื่นไม่ลื่นก็อยู่ตัวนี้ในแกนตัวหนอนผมใส่เป็นลูกปืนเลยครับเนี่ย อีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้การอัดปลาการหมุนเนี่ยเนียนส่วนใหญ่ตรงเนี้ยเขาจะไม่ใส่กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นบูทเวลาอะไรจับนิดจับหน่อยมันก็ฝืดผมเลยใส่เป็นลูกปืนนี่ครับผมลื้อมาให้เป็นชิ้นได้เห็นกันเลยนะครับผมลื้อรอกเนี่ยละเอียดยิบแค่ไหนนะครับเป็นรอกที่ถือว่าราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทราคาแค่หลักร้อยอยากจะแนะนำนักตกปลาให้เล่นกันนะครับสุดยอดเลยครับตัวนี้ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับการผ่ารอกอย่างละเอียดเจ้าตัวเล็กใจใหญ่น้ำหนักเบาแต่ความแข็งแรงคงทนสูง FishKing FK หนึ่งร้อย สำหรับนักตกปลาที่กำลังมองหารอกหยดน้ำในราคาไม่เกินพันตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวนะครับที่คุ้มค่าเกินราคาสำหรับนักตกปลาครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ